ช่วงชีวิตชีวาที่สดใสกับ Lolane สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane Pixel วันนี้พวกเราชาว Lolane จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับศูนย์ฝึกอาชีพที่อยู่ในวัดวรจรรยาวาสค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์ฝึกที่ทางวัดร่วมกับกรุงเทพมหานคร ได้จัดไว้ให้กับผู้คนได้มีโอกาสเรียนรู้และทำอาชีพที่หลากหลาย โดยมีครูสอนให้ฟรีโดยที่ไม่คิดมูลค่าเลยค่ะ
นี่ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดวรจรรยาวาสนะคะ สังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดฝึกอบรมวิชาชีพให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ เรียนฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ มีทั้งหลักสูตรวันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ วิชาที่เรียนก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ อย่างเช่น ตัดผม ตัดเสื้อผ้า วาดรูป นวดแผนโบราณนะคะ แกะสลัก วิชาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือวิชาเสริมสวยนะคะ
โอ้โห หลักสูตรเสริมสวยของที่นี่ บรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนที่มาเรียนที่นี่ ก็จะได้ความรู้กลับไปอย่างเต็มที่ ส่วนคนที่มาใช้บริการก็สวยสมใจ กลับไปมีชีวิตชีวาที่สดใสกันทุกคนเลยล่ะค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane Pixel ที่พาเรามายังที่นี่ และถ้าใครอยากมีอาชีพดีๆ ติดตัวอย่าลืมแวะมานะคะ พวกเราชาว Lolane ยินดีให้บริการ บ๊ายบายค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane Pixel